ประเด็นก็คือว่าถ้าเผื่อเราเราไม่เข้าใจรากของเราเลยเนี่ย มันก็จะมันก็จะจะเป็นอย่างเงี้ยบ้านเมืองก็จะแบบอีหลอกกอกแขกของมันไปนะทีนี้ผมคิดว่าประวัติศาสตร์เป็นเรื่องของของคนทุกคนของคนทุกวัยเพียงแต่ว่า เรา เรา จะต้องเรียนรู้มันในแง่ไหนต่างหากนะครับทีนี้ สิ่งที่เราต้องเรียนหรือสิ่งที่เขาบังคับให้เราเรียนเนี่ยมันเป็นประวัติศาสตร์ที่เป็นประวัติศาสตร์เป็นเป็นภาพ เป็นเป็นเป็นภาพใหญ่ๆต่อๆกันมันไม่ได้มองประวัติศาสตร์หรือมองความเป็นไปของสังคมทั้งทั้งก้อนนะครับเราจะเห็นภาพ ภาพพระนเรศวรชนช้างภาพกษัตริย์องค์นี้กษัตริย์องค์นี้ซึ่งซึ่งเป็นเป็นภาพใหญ่ๆไม่กี่ภาพแล้วเราก็จะไม่เข้าใจเรื่องทั้งหมด พอเราไม่เข้าใจเรื่องทั้งหมดเราก็ไม่เข้าใจรากของเราเองว่าไอ้ที่เขารบกันเนี่ยเขารบทำไมคุณรู้ไหม เราก็ไม่รู้รู้แต่ว่าเออเขารบกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราเรา มองประวัติศาสตร์แบบที่มันเป็นมันเป็นเรื่องของของพัฒนาการของสังคมเนี่ยผมคิดว่าจะมีประโยชน์มันจะเป็น พระราชประวัติที่ที่ตั้งแต่ก่อนเกิดจนกระทั่งสิ้นพระชนม์เลยเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นภาพพระเจ้าตากทั้งหมดตั้งแต่ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งสิ้นพระชนม์เนี่ยเราก็จะเห็นว่าแต่ละตอนที่เราจะกลับไปอ่านหรือกลับไปวิเคราะห์ของคนอื่นก็ตามเนี่ยเราก็จะเข้าใจบริบทนะครับทั้งก่อนหน้าและ ช่วงที่ต่อจากจาก หลังจากสิ้นพระชนม์แล้วเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นก็น่าจะน่าจะอ่านทั้งเล่มได้แล้วก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้เขียนให้ยากนะครับเขียนให้อ่านแล้วแล้วเข้าใจในในพระราชวัตรแต่ละช่วงของของพระองค์